เห็นไหมครับ ผลของกรรมของเวรทีนี้ มันไม่ได้รอชาติหน้าไหน เห็นชัดเจนเลย เห็นทันตาเลย เห็นบ่บัดนี้ บาปพ่อบาปแม่ ด่าพ่อด่าแม่ทีนี้ ด่าพ่อแม่ตัวเอง เห็นไหมทีนี้ ญาติพี่น้องก็ไม่มี เห็นบ่บัดนี้ เอ้า ใครจะไปสนใจ ใครจะไปหัวซาทีนี้ ไว้ คนเราเนาะ เป็นคดีความ ใจมันก็ตุ้มๆ ต่อมๆ ได้ครับ ไม่รู้จะออกหัวหรือออกก้อย จะออกบวกหรือออกลบ ถ้าออกไปในทิศทางที่ลบเนี่ยมึงเอ๋ยนะครับเนาะ ถ้าศาลชั้นต้นนี่ลงโทษแล้ว ลงแล้วนี่ อุทธรณ์นี่ ว้ายครับ จะมีเปอร์เซ็นต์หน่อยละไป แต่มือนำบ่ดี บ่ดีปานใดก็บ่รอดครับพี่น้องเอฟซี แต่ทนายแต่ละคนละคนนี่เขาบอกให้รับสารภาพ รับสารภาพซะ รับสารภาพซะ แต่ว่าไปเชื่อบักห่านี่บัดนี้
สู้ได้ อยู่
แต่อะไรครับ ทนายคนนั้นก็เพิ่งได้ตั๋วทนายใหม่ ทีนี้เขาก็บ่รับเลย ไม่มีคนไหนหรอกครับ ที่จะเอาเรื่องไม่ดี เอาเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไร ความพ่ายแพ้หรือการทำงานแบบออกปากว่าแพ้ ว่าแพ้ ว่าแพ้ ไม่มีใครทำ ไม่มีใครอยากรับหรอกครับ มันเสียตัวเอง เข้าใจไหม ถ้าอะไรครับ สู้จากหนักเป็นเบานี่ได้ เขาพูดแบบนี้ ถ้าจะไปสู้ให้ชนะเลยนี่มันเป็นไปไม่ได้นะครับนะ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ เอฟซี นะ
เขาจะก็ได้ตั๋วทนายมา
ว้าย เขาก็ได้ตั๋วทนายมาเนาะครับ พี่น้องเอฟซี แม่นบ่ล่ะ
เขาก็ต้องมีชื่อเสียงซะก่อนแล้ว
แต่เขาก็ไม่ได้คิดเขียนแค่เงินอย่างเดียวนะ
เขาแนะนำ
เขาแนะนำ เขามีจรรยาบรรณ เข้าใจไหม
คนมีจรรยาบรรณเนาะ
แม่นบ่ ท่านคนรักป่าเนาะ ใครจะยอมเสีย มันแล้วมันเสียเจ้าของเสียเครดิตเด้บัดนี้ แต่เขาไม่ทำแบบนั้น เขาไม่ได้เห็นแค่แบบนั้นนะ อะไรที่
ผิดก็ว่าไปตามผิด
อะไรมันจะแพ้หรืออะไรมันที่จะเป็นผลเสียกับเขา เขาจะไม่รับพวกนี้นะ มันเสียชื่อเสียงเขา เข้าใจบ่ มื้อนี้บ่ได้สนจักเม็ดแล้วครับ คะแนนเป็นเงินครับ
สู้ได้หมด
เป็นเงิน ถ้ามีกาพระเจ้าแผ่นดินเอาเบิดครับบัดนี้ บ่ได้โอนเลย
ผิดจังใดก็สู้ได้ รอด
นะ ผิด
รอดครับ รอดแน่นอน สู้ได้ครับ เอาอยู่ครับ ในขวัญ
มันก็รอดได้แหละเนาะ พี่มิตรเนาะ มันก็รอดที่หูปากมันนั่นแหละเนาะ มันก็รอดที่จุ่มปากมันนั่นแหละนะ มันก็เว้าได้เบิด แต่มันเอาเงินมึง
เชื่อผม เชื่อผม
เชื่อผม พี่เอาอยู่ พี่เอาอยู่ พี่ผ่านงานมาโอ้ยมากมาย แค่นี้ต่อมาเลยหน่วย
ประสบการณ์การว่าความมามากกว่า
นะ
20
ต่อให้เลยมาเลย ต่อให้ 10 หน่วยพยัคฆภูมิ พี่เขาอยู่ เชื่อพี่เลย <laughs> ขี่คอกันมาเลย เขาจะมีความรู้เท่ากับพี่ พี่เรียนกฎหมายมาโดยตรงเลยนี่ นี่เชื่อพี่
ประสบการณ์มากกว่า 20 ปี
เดี๋ยวขึ้นพี่ขึ้นซักเองวันนั้น <laughs> บัดนี้ไปหมอบอยู่บัลลังก์ บัดนี้ไปหมอบอยู่บัลลังก์คือหมานี่ครับ <laughs> ไปหมอบหน้าบัลลังก์ครับเหมือนหมาครับ ครับครับผมจะให้ลูกความผมรับสารภาพอยู่นี้ครับ เดิมๆก็เดิมๆก็ครับมันหมอบคือหมานี่ครับพี่น้อง FC หมอบเหมือนหมาครับพี่น้อง FC หางจุกตูดกลับบ้านนี่ หนาคอตกครับบัดนี้ เหมือนไก่เป็นห่า ขี้มูกไหลตาตูมขี้ขาวแล้วครับ ขันกับบ่ดังได้ยินแต่เสียงอัก <laughs> นะครับ เห็นหมู่เขาย่างก็ยังย่างนำเขาบัดนี้ย่างไปหน้าสามถอยหลังสี่ <laughs> เอากลายเป็นห้าเนาะกลายเป็นภาคพี่น้อง FC ใช่ไหมล่ะ ย่างไปทางหน้าสามนะครับ ถอยหลังห้าบัดนี้ หัวงกตอดเหงื่อก็บ่ถืกบัดนี้ปอก ปอกปุ่นปอกพี้ <laughs> ตอกกระเปือกก็บ่ถืกบัดนี้ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC มันเป็นแบบนั้น กลยุทธ์คือเก่าแหละการอะไรวิธีการหาเงินของมันพี่ มันไม่ได้สนหรอกครับว่าจะถูกจะผิดกูขอให้ได้เงินไง นะครับ นี่แหละครับ คนเรามันมี นี่แหละครับ มีทนวยชั่ว มีทนวยดีก็มีครับนะ คนเราก็เหมือนกันไม่งั้นมันจะมีคนดีคนชั่วเหรอครับนะ มันก็เป็นสัจธรรมอยู่แล้วอ้าวทำไมมันถึงมีกลางวันกลางคืน มีคนดีมีคนเลว มีบวกมีลบมีขาวมีดำใช่ไหมล่ะ ขาวดำมาเจอกันเป็นอะไรแบบเป็นเทา นะมันก็เป็นนั่นอยู่แล้วนะครับ เป็นหลักของ ธรรมชาติอยู่แล้ว นะครับ มีคนดีก็ต้องมีคนเลว
เราอะ แล้วก็สิไปเว้ากับบัด กับลูกความตัวว่าเราไม่ผิดหรอก เราไม่ได้สร้างพญานาคเราทำตามวัตถุประสงค์ของทาง
เอาเลยชื่อพี่
อ่า
ศาลไคฟงอาจเห็นใจเรา เราทำเกษตร
เราทำการเกษตร
เราปลูกทุเรียนเราปลูกหวาย เราปลูกกล้วย เราทำให้มันเขียวขจี
เราไม่ได้สร้างพญานาค
เราไม่ได้สร้างพญานาคเราขุดสระเพื่อกักเก็บน้ำเพื่อเอามาลดพืชพันธุ์ทางการเกษตรของเราเชื่อพี่พี่เอาอยู่ ใช่ไหมพี่ทนวยของหนู
เราไม่ผิดสู้มาเลย
จริงเหรอครับพี่ทนวยของหนู จริงเชื่อพี่พี่เอาอยู่เอามั่นใจพี่ นี่นะคะหนูมั่นใจในตัวพี่ทนวยของหนูครับ
นั่น
ดีดีนะดี
ดีไหม
ดีไม่เพิ่มข้อหาจะติดสินบนเจ้าพนักงานหมอ ดีไม่เพิ่มข้อหา
เคยได้ยินว่าคนเล่าป่าบอกว่ามีคนจะโทร
จะติดสินบนเจ้าพนักงาน
อยากจะคุย
อยากคุยอยากเคลียร์ใช่ไหม
อยากจะเคลียร์
อ๋อ
แต่ว่าท่านไม่คุยใช่ไหม
ท่านไม่คุย
ช่วงหนึ่งเนาะ
แต่ว่ามึงโทรไปหาใช่ไหมโอ้ตายแล้วโทรไปคุยโทรไปเคลียร์ทีนี้เห็นไหมครับ
โอ้หาเขาเฮ็ดหยัง
เห็นไหมครับมันทำพฤติกรรมแบบนี้ตลอดไงทำพฤติกรรมแบบนี้ตลอดไง อันนี้แหละครับเขาเรียกทนวยสายวิ่ง ทนวยสายวิ่งเพราะอะไรครับเขาจะไม่เอาเรื่อง ความจริง เขาจะไม่เอาสิ่งที่มันถูกต้อง เขาจะเอาใช้เงินไปยัดไปนั่นไปนี่ไปวิ่งอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหม พฤติกรรมของมันเป็นแบบนั้นไง แสดงว่าเคยมีแบบนี้อ้าวมันจะไม่มีได้ยังไงพี่ โอ้มันผ่านมาแล้วเนาะไม่งั้นผมจะกล้าพูดเหรอในนิทานเรื่องนี้ นะ ไม่งั้นคนรักป่าไม่พูดหรอกนะ ก็อะไรครับเพราะเขาได้เบอร์ได้นั่นได้นี่แล้วใช่ไหม ขอเบอร์ขอนั่นขอนี่ใช่ไหม ก็โทรไปเคลียร์กับเขาเลยทีนี้ อ้าวเท่าไหร่ว่ามา ให้มันจบ ไม่อยากให้ มาปักปงปักป้ายยังไงเอา
วันที่ลงตรวจพื้นที่
ใช่
เขาคิดว่ายังไงก็รอดเพราะว่าเขาเคลียร์มาแล้ว
ใช่ ใช่
เออ
เขามั่นใจเอา นี่นะผมได้คุยกับเทวดาแล้วนะ
ไม่ได้เคลียร์แค่ในพื้นที่นะมันจะมีระดับ
สูงขึ้นไปอีกระดับตัว C ขึ้นไปอีกนี่ระดับตัว C นะผมพูดได้เลยระดับตัว C นะไม่รู้ตัว C ไหนนะ อันนั้นก็เหมือนกันนะครับตัวดีเลยกูบอกเลย นะกูไม่อยากพูด ระดับตัวนั้นเลย แต่ว่าชุดนี้โอเคมากๆเลย
เราก็หวั่นๆอยู่นะเนาะว่าจะทำอะไรไม่ได้นั่นแหละ
โอเคมากๆเลย ใช่นะแต่ว่าท่านกล้าได้กล้าเสียท่านทำงานเร็ว พูดจาฉะฉานตรงไปตรงมา
ให้มันสะเด็ดน้ำในวันนั้น
ให้มันสะเด็ดน้ำ
คือสะใจมาก
ชอบแบบนี้ไง นะครับผมจะให้มันสะเด็ดน้ำวันนี้ครับผมไม่อยากคาราคาซังครับจัดเลยแล้วบัดนี้ครับเห็นบ่ ได้นี่แหละมันต้องเป็นแบบนี้ไง มันต้องชัดเจน ใช่ไหมล่ะมันต้องชัดเจนตรงไปตรงมาถามอะไรตอบได้ไม่ใช่อื้ออาปากอมขี้อยู่ นะครับเนาะ
บางหน่วยมา
ใช่
วันนี้เรา3 เดือนยังไม่รู้เรื่อง3 เดือน
มาเขาถามอะไรก็ยังไม่รู้เรื่องปากอมขี้อยู่มันยังเสือกมาเป็นเจ้าหน้าที่โอ้ปัญญานะครับยังไม่รู้ข้อกฎหมายเอาไก่จ้างเป็นหรือยังไง
ไม่ บางทีอ่ะเขาก็เป็นด้วยประสบการณ์เข้าใจไหมตั้มแต่ว่าชุดนี้เขาแบบมีเหมือนกับว่าได้เรียนมาแล้ว
อ้าวเขาเรียนมาโดยตรงงั้นเขานู่นเขาจบปริญญาโทนู่น
แต่ว่า
ใช่ไหมคนละกว่า
บางเจ้าหน้าที่บางคนอ่ะเขาได้มาจากการเดินสำรวจป่าเดิน
ใช่
แล้วก็มี
ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม
เรื่อย
อ๋อนอกจากไต่เต้าแล้วก็ ขึ้นได้เป็นเจ้าอาวาสไปเลยเนาะ
ประมาณนั้นแหละ
โอ้ผมไม่ได้ว่าท่านไม่ได้ว่าท่านครับว่าคนอื่นว่าคนอื่น ท่านนะโอ้ตรงไปตรงมาอยู่แล้วตรงไปตรงมาอยู่แล้ว ชัดเจนก็มากกว่านี้ล่ะ นะครับ เฮ้ย กำนันตั้ม
เว้านิทาน
เออ นะ ก็เว้านิทานนะ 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 มันเป็นแบบนั้น
บางทีมาน่ะ มาเพราะว่า
มาตามคำฟ้องคำร้องเขาซื่อดอก
ตามคำร้องเขาซื่อ แต่ผลน่ะไม่
จักเป็นจั่งใด เป็นจั่งใด จักเป็นจั่งใด งงอะ จักถามหยังหน้า
ไป 6 เดือน
ถามหน้าบ่ได้หลัง ถามหลังบ่ได้หน้า จักเป็นยังไงเนาะ เออ นะครับ พี่น้องเอฟซี มันเป็นแบบนั้นไง